Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักเน้นๆกันเลยนะว่า ชาววันศุกร์ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาววันศุกร์นะคะ ดวงของคุณก่อนนะคะว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรมี The Wheel of Fortune มาเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีความก้าวหน้า การได้รับข่าวดีให้เราได้รู้สึกว่าชื่นใจเนาะ The Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อกำลังหมุนเวียนไปข้างหน้าโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลง ดวงที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ใครก็ตามที่เผชิญอยู่กับ สถานการณ์ที่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ดี เรื่องที่มันไม่โอเคนะคะ เจอกับคู่แข่ง เจอกับสถานการณ์การกดดัน เจอกับความคาดหวัง เจอกับเรื่องที่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณนะ ทุกอย่างมันกำลังจะผ่านพ้นไป มี The Sun เกิดขึ้น เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ไม่จริงใจต่อคุณหรือว่าคุณทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีต่อตัวเอง มันเป็นสิ่งที่เราไม่แฮปปี้กับมัน เราจะต้องใช้ความอดทนอยู่กับมันต่างๆ อยู่ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ เราก็กำลังจะได้หลุดพ้นแล้วนะ Judgment นะคะ มันบ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยจะได้รับข่าวดี การที่คุณจะรู้สึกว่า คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะมีเรื่องให้เกิดความชื่นใจอะไรก็ตามที่คุณรอคอย กำลังจะส่งผลดีต่อดวงชะตา กำลังจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น สมกับที่เรารอคอย ทุกอย่างที่คุณทำมา ความดีที่คุณทำมา ความจริงจะปรากฏจะเปิดเผย ใครที่เคยเข้าใจคุณผิด หรือคุณทำในสิ่งที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าชอบนัก เราก็จะมองเห็นทางออก มองเห็นช่องทางใหม่ๆในการเดินทาง ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณ มีความโชคดีเกิดขึ้น บางท่านนะคะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทาง การเดินทางไกลนะคะ การไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะหลุดพ้นนะ ชาววันศุกร์คุณกำลังจะได้หลุดพ้นแล้วนะคะ ถือว่าดวงดีมากๆนะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ไปอยู่ในจุดใหม่ที่เรารู้สึกว่าเรามีความโดดเด่น จะทำอะไรก็รู้สึกได้ถึงการที่เราได้รับการยอมรับ ได้รับการประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็คอยดลบันดาลให้คุณเนี่ยเจอแต่ความราบรื่นเกิดขึ้นในชีวิตของชาววันศุกร์ด้วยนะ เรามาดูพลังงานนะคะว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก The Chariot เกิดขึ้นนะคะการเดินทางตามหารักแท้ที่คุณกำลังจะได้พบเจอกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะใครที่โสดอยู่นะก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะหายเหงานะคะบางท่านเนี่ยเผชิญอยู่กับความเจ็บปวดการผิดหวัง บางท่านยังไม่ได้ลืมรักครั้งเก่าหรือว่าเราอาจจะมีบาดแผลทางจิตใจเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มันยังไม่หลุดพ้นทำให้คุณเองก็ยังมืดแปดด้านว่าจริงๆแล้วคุณกำลังต้องการคู่ชีวิตแบบไหนนะคะบางทีก็ยังกลัวกับการที่ เราจะไปเจอกับความรักที่ทำให้ต้องผิดหวังกลัวว่าคนที่เข้ามาในชีวิตจะนำปัญหาจะเป็นภาระทางความรู้สึกเป็นภาระต่างๆมันมีความกังวลมากๆนะคะชาววันศุกร์สำหรับการตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตของคุณเนี่ยแต่มาในเดือนนี้นะคุณจะมีความเหมือนอัศวินดาบอะเนาะมันบ่งบอกถึงเราจะเริ่มแบบมองข้ามปัญหาไปแล้วอาจจะเริ่มไม่ได้ใช้หลักการเหตุผลอะไรมากมายกับการที่จะเลือกคู่ชีวิตนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วคุณก็จะมองว่าให้มันผ่านไปให้มันเป็นเหมือนข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นให้มันเป็นความเสียใจที่เรารู้สึกว่ามันควรที่จะต้องเริ่มต้นใหม่มันควรที่จะต้องยอมรับนะคะ judgment เนาะเป็นกรรมเป็นความจริงอะไรก็ตามก็อาจจะมองว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นกรรมคนที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้จะเหมาะสมกันหรือว่าความรักที่เราเผชิญมามันก็คงจะเป็นกรรมที่เราต้องอยู่ด้วยกันต่อไปอะไรประมาณนั้นนะคะก็ทำให้คุณเนี่ยจะเริ่มใจอ่อนนะพลังงานนะคะมันแบบทำให้คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเราก็อยากมีความรักนะจริงๆแล้วนะอยากมีความรักอยากมีความรู้สึกดีๆอยากรู้สึกชื่นใจแล้วแหละไม่อยากจะต้องไปเครียดไปกังวลไม่กลัวอะไรแล้วไม่รู้แหละว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนจะต้องเป็นกรรมเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่แท้คือคุณเหมือนกับประมาณว่าอยากที่จะเริ่มต้นรักใครใหม่อีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่กลัวแล้วแหละอะไรที่ผ่านมาแล้วถ้ายังต้องเจออีกก็ judgment ก็คงจะเป็นกรรมนะคะหลายท่านก็อาจจะคิดแบบนี้นะชาววันศุกร์ก็คือเน้นในเรื่องของ justice อะค่ะอยู่ในความถูกต้องก็พอขอแค่คนที่เข้ามามีความแฟร์มีความยุติธรรมอยากอยู่ในสถานะที่ถูกต้องไม่อยากเจอคนที่แบบไม่ชัดเจนไม่อยากเจอคนที่มีเจ้าของแล้วอยากได้ใครสักคนที่คุยกันแล้วชัดเจนเลยคุยกันไม่เกินแบบ7วัน10วันเนี่ยให้ความชัดเจนเลยว่าจริงใจจริงจังต่อกันแค่ไหนไม่อยากรู้สึกว่าคุยกันไปคุยกันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะชาววันศุกร์คือคุณต้องการความชัดเจนคือยังไม่ต้องเปิดตัวก็ได้แต่คือต้องการความชัดเจนว่าในสถานะที่กำลังสื่อสารพูดคุยกันศึกษากันเนี่ยมันจะต้อง ไปในทิศทางใดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากได้คนแบบจริงใจเข้ามาอยากได้คนแฟร์ๆนะคะเข้ามาไม่อยากได้คนหลอกลวงเข้ามาในชีวิตขอแค่นั้นเลยไม่มีสเปคด้วยนะชาววันศุกร์ใครเข้ามาในเวลานี้ก็รู้สึกได้ถึงแบบได้ถ้ารู้สึกว่าถูกใจถ้ารู้สึกว่าคุยแล้วมัน มีเรี่ยวแรงในการอยากจะคุยเนาะคิดถึงเขาอะไรแบบนี้ค่ะก็จะคุยก็จะไม่ได้มีการแบบคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์แต่ก็คือขอแค่ความแฟร์แล้วก็ไม่นำปัญหามาให้คุณก็พอแล้วนะคะคนโสดมีพลังงานของชาวราศีกรกฎจะเข้ามาในชีวิตนะคะพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลจะเข้ามาในชีวิตพลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะจะเข้ามาในชีวิตพลังงานของคนคุยเก่าๆก็มีเช่นเดียวกันนะ เคยคุยกันแล้วแต่อาจจะ ห่างหายกันไปก็จะกลับมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะเขาดูมีความแบบกระตือรือร้นมีความพยายามอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะพยายามที่จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้คุณรู้สึกดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกได้ถึงคนที่เข้ามาเนี่ยก็มีความพยายามจะเข้าหาใครที่โสดสนิทนะบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาววันศุกร์นะคะจะมีโอกาสได้เริ่มต้นมีรักครั้งใหม่อีกครั้งแล้วก็เป็นคนรักที่ทำให้คุณเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบบรรยากาศที่มันเซอร์ไพรส์มากๆคุยกันแล้วก็มีความชัดเจนเกิดขึ้นเลยทันทีเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราคุยกันแบบทางไกลก็มีโอกาสนะมี The Lover ไพ่แห่งความรักเกิดขึ้นนะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันนัดหมายกันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ออกเดทด้วยกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีบรรยากาศดีๆที่จะเกิดขึ้นได้พบเจอกับคนที่จริงใจนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดยิ่งใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะคนรักก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาเซอร์ไพรส์คุณให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษมากๆสำหรับเขามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอะไรก็ตามนะคะที่คนรักเคยทำไม่ดีต่อคุณเนี่ยคุณก็จะได้แบบรู้ความจริงจากปากเขาเนี่ยแหละเนาะ Judgment เนี่ย ใครที่ไม่ดีกับคุณใครที่ทำอะไรผิดต่อคุณเนี่ยอยู่ๆก็จะมีคนมาสารภาพผิดสารภาพความในใจสารภาพบาปนะหรือใครที่แอบชอบก็จะมีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณเกิดขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณจะมีความสุขนะคุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกว่า เรามีความโชคดีเรามีความโชคดีกับเรื่องของความรักด้วยเรามีเรื่องราวดีๆที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจ ทำให้คุณเองก็จะมีเรี่ยวแรงที่จะรักใครรู้สึกเรียกได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาววันศุกร์เนี่ยก็จะมีอาการ in love นะคะ มีความรักอีกครั้งหัวใจจะเป็นสีชมพูแหละ แล้วคุณเองก็โชคดีด้วยอะค่ะ ที่เดือนนี้อาจจะด้วยบุญพาวาสนาส่งนำพาคนดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ ได้นำพาคนที่จะเป็นคู่แท้จะเป็นรักที่ดีนะ เข้ามาทำให้คุณเนี่ยชื่นใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนมีชีวิตใหม่ มีความรักครั้งใหม่ มีเหมือนกับพลิกชีวิตใหม่ให้คุณอีกครั้งหนึ่งจะเกิดขึ้นสำหรับชาววันศุกร์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ หากใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือว่า Instagram นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่า คำถามละ 39 บาทเท่านั้นนะคะ จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ สวัสดีค่ะ